สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้มาดู
To bring together a group of remarkable people.
การ รีวิวโปรเจคเตอร์ของใหม่มือหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ครับ
To see if we could become
ฉายเข้ากำแพงเช่นเดิมนะครับนี่ครับกล่องนะครับ
something more.
กล่องและอุปกรณ์ต่างๆยังอยู่นะครับ นี่คือ
So when they needed us,
BenQ เอ็ม เอ็กซ์ห้าศูนย์ห้า
we provided balance.
นะครับคุณผู้ชมครับของใหม่มือหนึ่งเลยครับเพิ่งแกะกล่องนะครับ
That they never could.
พลาสติกนะครับคุณผู้ชมจะเห็นพลาสติกนะครับยังไม่ได้แกะนะครับ มาดูกันครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ใสปิ๊งเลยครับของใหม่มือหนึ่งครับ เริ่มต้นศูนย์ชั่วโมงครับของใหม่มือหนึ่งครับ โอ้โหดูครับประทับใจเหลือเกินครับดูครับ
In time,
สามพันลูเมนครับตัวนี้
may lose.
BenQ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าศูนย์ ห้าครับ
Feel so desperately that you're right.
ความสว่าง สามพัน ลูเมน
All the same.
Contrast Ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA สู้แสงได้สบายครับ เปิดไฟนีออนไว้สองหลอดครับ
Destiny still around.
นี่ครับหนึ่งหลอดอยู่นี่ และหนึ่งหลอดอยู่ตรงโน้นครับ แต่คุณภาพสีครับดูครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
Evacuate the city. Engage all defenses.
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ เปิดไฟนีออนสองหลอดครับ อือหือสู้แสงได้สุดๆครับ โอ้โห ดูลำแสงที่พุ่งออกมาครับ อือหือ BenQ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้า ครับ สามพัน ลูเมนครับ ดูครับเสนอฉายภาพยนตร์ตัวอย่างบางตอนลงสู่จอแล้วครับ
That isn't something one contributes to balancing the universe.
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
But this does put a smile on my face.
โอ้โห ใสปิ๊งเลยครับ ของใหม่นะครับ ของใหม่มือหนึ่งครับ ดูอุปกรณ์ยังอยู่ครบนะครับ คุณผู้ชมครับ อือหือโอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ ประทับใจเหลือเกิน ครับ
Who the hell are you guys?
สำหรับเจ้า BenQ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้า ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากครับ โอ้โห ทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูได้ฟังเสียงได้ชมภาพนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับอ่ะให้ดูกันต่อครับดูครับ อือหือ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
You the gift
โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
you always have.
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิว นะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ